โดนั่งชื่อล้านนกว่า เป็นของเราม้อยรึงรัง นางปากเพียนเรียนวิจัยว่าวัดประดือที่บุมีพระตันกว้าดัดนิสัย เจ้าดาราปักอยู่ทุกด้านเลย จะประใจเกลือถึงสามีของนางที่บ้านเมือง ดัดกว่าก้าวดาวแก้ว ดัดกว่าก้าวดาวแก้วอยน้ำกลางย้อยโปรยแปรครอบกว่าเลือง ดาวว่าลุงพูดขึ้นเด่นเด่นเรื่องเรื่องออกจากเมืองใจวิววิว เหมือนจะคาดปลิวลอย เราเป็นใจจาตรีมียศรักมาเมียรักให้นาสัตตาต้อย โลกตีจินนินทาว่าเป็นบาปลอยดันหัวอ้อยรังเมียเสียน้ำใจ นักหน้าน้อใจขอ ไปดูแลเจ้านา นักหนาหนอใจคอพ่อเราเดรเทศนาดาไปซะ เมื่อนาดาไม่อยู่ในเมืองเราก็ไม่มีแผ่นดินที่อยู่อาศัยแล้วคืนนี้พ่อแม่มาหลับหนีจากเมืองตามนาดาไปได้พบ นักหนาหนอใจคอไปดูแลลายดวงแดดบันจางไอเตอร์จากวังใหญ่ จนแสงทองส่องกว่าข้าพาใครไม่เจอใครจะก็กลางไว้กลางประเดิม เอาไว้กลางประเดิม ยักษ์กุมภกัน ซึ่งได้เดินทางมาจากนครโกดลันทม โดยการมอบหมายหน้าที่ บริหารประเทศไว้กับมารินีลูกสาว แล้วก็มาเที่ยวสัมมนาลูกเสือชาวบ้านเยี่ยมเยือนชาวบ้าน เวลาเกือบสิบปีแล้วคิดถึงเป็นห่วงลูกก็จะกลับไปเมือง ที่เรื่องราวเป็นยังไงต่อไปติดตามอีกครับผู้ชม หลายปีแล้วนะจากประเทศชาติคิดถึงนาดมารินี จะแน่ เกือบสิบปีไปดูรีจากมา ปานจานี้ที่ดาจะเป็นอะไร ตัดสินใจว่าไปวังวังจะเยี่ยม ลูกของต้มเตรียมในอุราจาใน ญาตินึกก็มาถึงถึงกรุงไกรไปปรางในก้องเจ้าเจ้ามารินี ของเจ้ามารินี เด็ดพ่อคะอืมมาเลยนี่พ่อกลับมาแล้วลูกพ่อกลับมาแล้วเออ มามาถึงพระราชธิดารัก มามาถึงพระราชธิดารักพอดูพระพักยอดท่านที่หนุ่ยพอปิดปิ้ว วันพอไปใหญ่ยอกมาต้องปลิวนี่ริวริวจะกลับเป็นทองปลอม หรือดมบัวจะมีผัว เสียแล้วนี่ หรือดมบัวมีผัวแล้วเจ้าเตี้ยเจ้าเตี้ยรู้พี่หนุ่ยปอสู่ป้อม มาลินีค่ะ วันพ่อไปจากลูกวันนั้นเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างในเรือนร่างของลูกนี่มันตึงไปหมด วันนี้ทำไมมันหย่อนหย่อนยานยานล่ะลูกฮะ สมมติกับเธอมีผัวแล้ว ถูกไหมอย่างพ่อคิดค่ะ มาลีนีลูกพ่อน่ะมีผัวแล้วผัวลูกเป็นใครอะลูก ก็ชื่อเจ้าชายชานรงค์เป็นรัชทายาทแห่งราชธานีศรีพิรมค่ะเด็ดพ่อ ไป พาลูกเขยมาพ่อพ่อหน่อย พ่ออยากจะยนโฉมหน้าลูกเขย ก็หนีลูกไปแล้วตั้งแต่ลูกท้องเจ็ดเดือนค่ะ หนีลูกไปแล้วอ่ะค่ะ แล้วลูกมีลูกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้หญิงค่ะ <coughs> ไปนำหลานมาพ่อพ่อหน่อยพ่ออยากชื่นชมหลาน ลูกก็หนีตามพ่อก็ไปหลายวันแล้วอืมเปรตกู ดวงหมาหมาแบบนี้มีด้วยเหรอ จะยนชมหน้าลูกเขยก็หนีไปจะยนไอจะชื่นชมหลานมันก็หนีไปอีก ไม่ได้หนีค่ะ ลูกอยากพบผัวไหมลูกอยากพบค่ะ พ่อจะสอนวิจัยตามผัวไปเอาไหมตกลงค่ะเออ <coughs> เดชระมอนพอจะทอดวิจัยให้นะนูนะ นู่นนายเจนจำจำนานนักนะชำนาญแล้วพ่อไม่ทันสอนที แต่ลูกชำนาญแล้วดี ก้าวในแปลงแปลงหยิบดอกประมานะลูกนะ ลูกซ่านนี้จะมาป้องกันตัวตามพัวไป จับซ่อนเจ้ากุหลาบก็มากราบพอนะพอนะ ผู้เกิดก็ลูกจะลาจากตาดีไอ้ ย่าตีหนึ่งมาถึงประเทศไทยถึงไหนลูกถึงที่พิรมแล้วโอ้กูกลับเมืองก่อน ไปแปลงในกราบกองเมื่อมากมทูล มากมทูล วางซ่อนแล้วล้อนก็มากราบนะพ่อนะ วางซ่อนแล้วล้อนก็มากราบเรียนอาจารย์เรื่องราวตามข้าวสาร นู่จากแต่กอดลันทมนั่นนี่กรมการจัดการติดตามมาตามข้าวคราว ว่ารงปีมานี่แล้วหรือไม่ จ้า ว่ารงปีมานี่แล้วหรือไม่โปรดบอกให้เจ้ากุหลาบก็พอได้ทราบข่าว ถวายบังคมเบคะเด็ดพ่อ
อืมหวัดดีลูก
ถวายบังคมเบคะเด็ดแม่หวัดดีลูก ชื่อไรอะลูก มาลินีค่ะมาจากพระนครโกดลันทมเป็นเมียพี่รงเขาคะ พี่รงมาที่นี่แล้วหรือเปล่าล่ะคะเด็ดพ่อ
เอ้ลูกมาดีนี่
ค่ะ
เนียนไม่ใช่มึงไม่ใช่กูบอกก็หรอก
มีอะไรนะคะ
ไอ้รงเดี๋ยวนี้ก็ไปรงแต่เด็กไม่ใช่เหมือนแล้วหรอก
พี่รงเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนะคะ
ไอ้รงเดี๋ยวนี้โตกเด้ก็หรอก
ถูกเสด็จนะคะ
เออโตกน้ำตาปลายูน
น้ำตาปลาพยูนเหรอ
เออมันไปเอามาแต่รัง
ถูกจะเดใครนะคะ
ตกระเด้ก็อินาราอินารามันเอาหม้อแก๊กมาตั้มลูก ได้น้ำตาปลายูนมา
ทีนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้ลงลงมันลูก ผมไม่โอ้โหไม่ขึ้นกระปอกับมันไม่แรงกูแรงปามมันมันไม่กว้างมันตบกูนี่มันเลยปากแตกลูกว่าชื่อ
พี่ลองตอบพ่อเหรอ
เออตบกูแหละมันบานเลยลูกมันไปอยู่กับวิราได้แล้ว
นี่มันเรื่องอะไรเลยอย่าคนเฒ่า ไปยอดไอ้เด็กรอบกัน
ไม่กูเกลียด แม่งไปเรื่อยๆไว้ร้านตายห้องที่อย่าแตกแม่งอย่า
แล้วลงมันลงไปไหน
จำใจมันไปไหนแต่กูออกไปเลยให้มันรบกันเนี้ย
ได้เด็กออกไอ้คนเฒ่าเด็กรบกันนะ
โอ้กูร้อยกูนี่
ตอนนี้กูได้ก้าวว่ามันไปอยู่ที่วัดรัตตาตามหลวงไปอยู่กับอินาดาไปไปเจ้ากุดก็ พี่ลองสุขเสด็จอย่างงมงาย
เออ
ไม่เป็นไรดอกเด็กพ่อ ลูกจะไปฆ่านาราทำได้เดมันลูกจะฆ่ามันได้สอนลูกนี้ ลูกลาก่อนพ่อ
นี่มันเรื่องอะไร ว่ากูต้องการให้ราตายหมดเรื่องนี่ เดี๋ยวมึงตั้งใจจะปึงด้านนี้ละเหยียดแม่มอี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 มาลีนี่ลูกไปกูไปว่าเลี้ยมันไปแล้ว
ชึกเดียวชึกเดียว แต่ว่าตอนนี้ฉันเองก็ได้ข่าวว่าอินารานั้น <coughs> ลูกไปฉันนั้น ฤาษีซ้อมไม่ใช่มันจำหนีจำหน้าเนาะเออเดินกว่าดำพุดหลองงนอยู่ยงคงกระพัน เฮ้ยฉันจ้าจ้าลูกไปตัวนี้ไปโชว์ลูกไปจ้าไม่ได้จังเลยปอตี
ไม่มีทางว่าด้า
ชึกเดียว
ตรงตายปีนี้กล้าเลย
ไม่แน่นะ
ปนี้ว่าแต่ เรากูว่าไม่ได้ตามลูกไปกู
ฉันว่าไม่ได้เจ้าลูกไปฉัน
ปนี้เราอย่าเที่ยงกันเราต้องคนเล่นกันดีวะ
ไม่เล่นอุบาท
โอ้เที่ยงได้ชวนเล่นไม่เล่นอย่า
ตัดสินใจใหญ่จากประเทศชาติ เยอะที่หนึ่งถึงอาวัดของฤาษี มาถึงวัดสมเด็จพระโยคีไปเจอเทวีนวลเจ้าเจ้านารา เออเย้ยเจ้านารา นาราเมื่ออยู่วัดวารามของหลวงพ่อ เดี๋ยวนี้เธอเป็นนาราคนใหม่แล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา หน้าตาเธอไม่อมทุกข์มาอย่างเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเธอถือแต่ว่ามีวิชาดีกว่ามีทรัพย์ วันนี้เธอกำลังปรึกษากับเท่งนุ้ยได้ปรึกษาว่าไงติดตามหาความเข้าใจต่อไปดีครับท่านผู้ชม กลานาราจอมรูมาอยู่วัดพระฤาษีภูมิราชตันความดัดนิสัย ให้จำนานการวิชาที่ชาเลย จำนานสยาเวทเดชสักดา มีวิชามันดีหนุ่ยกว่ามีทรัพย์ หน้าตรงนี้นะ มีวิชามันดีกว่ามีทรัพย์ก่อนก็นับหน้ากันต่อไปนี้ก็ไม่มีปัญหา สบายแล้วหนุ่ย
ครับ
อาจารย์บอกว่ามีวิชาดีกว่ามีทรัพย์แล้วก็จริงๆด้วย
ครับ
เรามีวิชาเราภาคภูมิใจนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ฉันห่อเหินเดินคว้าได้ไม่มีใครก็ดูถูกดูแคลนฉันแล้ว
ครับผมก็โอ้ได้ ยังแต่ไอ้ติง ไอ้ติงก็โอ้เหมือนกันแต่ว่าโอ้ติว กูขึ้นไปเหยียวใจติงแล้วเดี๋ยว เหยียดแม่มอย่าลงมาดินนะ คือเป็นกลางข้าวแต่ถ้าว่าเหยียวใจกูแล้ว ลงมาดินแล้วเหยียดแม่กูงักโดแต่แล้ว
คนเปรต เราอ้อกันนี่ตายโอ้งมันขุมขุมเดิน
เหยียดนี่แม่กูไม่รู้หนังสือ
รู้ตายโอ้งหรือที่ปลำโซ่นายไปตั้มม้อยนั่งชื่อไอ้เปรต
ก็เล่นกันว่าโด โดอะไรไม่ม้อย
เหยียดนี่แม่ม
โดดูสิว่าเลี่ยมแต่โดว่าโดเราบอกว่าแตก
เอ้ยหนัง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 
ไม่รู้กันแล้วกูแต่เปรตอยู่นี่ แม่งกูตัดก่อน ตัดก่อนเออกูสัตว์บ่ อย่าเอาลงมาตำนะตำกูสัตว์ปลัดลงแล้ว
หลีกไป คนไหนที่ชื่ออินารา คนไหนที่ชื่ออินาราเจ้าเสด็จ กูไม่รู้จักนะนารานามสกุลเจ้าเสด็จเหรอ แต่นาราเฉยๆกูนี่แหละนาราเฉยๆแต่นาราเจ้าเสด็จนะไม่มี อ๋อมึงนี่เหรออินาราทำให้ผัวหลง
นั่นมือแม่มาลีนี่โคตรลันต้มไม่ใหญ่จริง เออมาลีนี่เนี่ยแต่กูปลัดอู้กวางมึงจับตาย เดี๋ยวกูข้าไปเล่นกิจกรรม สวัสดีกับน้องมาลีนี่
สวัสดีดูหนุ่ยดูหนุ่ยจำนี่ได้นะคะ
จำได้ก็ผมไม่ลืมข้าวแดงแกงร้อนที่กินบันตึนไหม
ขอบคุณค่ะ หนุ่ยบายดีนะหนุ่ย
ไม่ดีกับ
ไม่เจ็บไม่ไข้เลย ได้เมียแล้วไหมอ่ะเว้ย
ไม่
ใช่อย่าเว้ยหนุ่ยแต่ไม่ได้เมีย
ไม่เคยเอา
แล้วแต่ไม่ก็เด้เขาทำอ่ะ
ได้เลย
เฮ้ยว่านำตาปลายื่นได้มาก้องแก๊กมาแต่เลยตกดีอยู่ไปจังหวะก้องอีนาราเห็นทำให้ปีลงลง
ใครบอกกัน
ที่พอเททวนทอง
<coughs> คือวันนี้น้องน้องมาลีนี่ผมไม่ใช่ก้าวควายน้องนาราเลยครับไม่ใช่ก้าวควายตึนตนตึนกับผมว่างน้องนารากับผมรักแบบนี้ แต่ว่าตึนอยากจะไปตามคุณพ่อเทพตนทองคุณพ่อเทพตนทองให้แกเกลียดน้องนาราที่สุดในชีวิตแกท่านหรือก็ได้ต้องการให้ตึนได้รบกับน้องนาราตึนเจียวผมนะครับน้องนาราไม่ใช่เจ้าระเด้นะตึนเข้าใจกัน เขาว่าเอาใจเขาย้อนตึนใจ เขาอยู่ไว้รำทำให้รู้ว่า
อ๋อนู่นหนุ่ย ตีแต่มึงกะก็ควายราจะแม่หนุ่ยทุย
เต็มหน้าเปรียกู ตุยแต่หน้าเลยน้ำลาย แต่ว่ามาเปรี้ยน้ำลายหน้าอย่างแม่อ้อมกูเลียจ้ะเอา